ลุ้นลุ้นนางเอกดัง พาแม่พบครอบครัวแฟนไฮโซหรือจะมีข่าวดีให้ได้เฮ ยังไงคู่นี้หรือจะมีข่าวดี ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่ตั้งแต่เปิดตัวคบหากัน ก็หวานไม่แผ่วมาโดยตลอดสำหรับคู่ของนางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์และไฮโซหนุ่มณัย ประณัยพรประภา ล่าสุดถึงวันพิเศษซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของไฮโซณัยสาวแต้ว ก็โพสต์ภาพของตนเองคู่กับไฮโซณัยฉลองวันเกิดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นอวยพรแฟนหนุ่มว่า Wish all your journey would be full of love, love and happiness นะคะ Happy birthday @ประณัย งานนี้นอกจากแฟนๆ จะเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์อวยพรหนุ่มประณัยแล้ว ยังแอบลุ้นข่าวดีของคู่นี้ เหตุมีภาพสองครอบครัวร่วมวงรับประทานอาหารอย่างอบอุ่น บรรยากาศมันคุ้นๆ แถมฟิลยังได้เอ๊ะ หรืองานนี้จะได้เฮกันแล้ว